ตอนนี้เราก็อยู่บนดอยแม่สลองนะครับ ดอยแม่สลองนี่ก็เป็นหมู่บ้านคนจีนนะฮะ
ด้านบนนั้นคืออะไรครับ
นั่นบนเป็นเจดีย์ของศาสนาพุทธจำชื่อไม่ได้
เมื่อกี้เราขึ้นไปเที่ยวกันมาใช่ไหมชื่อยาวมาก
ชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนะข้างบนก็สวยมาก ตอนนี้เราก็ผ่านหมู่บ้านนะฮะ ซึ่งบริเวณนี้ดูเผินๆไปเหมือนเหมือนมาประเทศจีนเลยนะครับ เพราะว่าอะไรป้ายร้านอาคารต่างๆนะเป็นภาษาจีนชื่อก็ยังเป็นจีนเลยนะ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านชาใช่ไหมครับ
ทาง อ่าขายชาที่นี่จะปลูกชาเยอะมาก มีเซเว่นด้วยนะครับ โอ้โหเราเจอเซเว่น
เซเว่นอีเลเว่น บุกตลาดถึงดอยแม่สลองนะ
อีเลเว่นนะ ดอยแม่สลอง เยอะมากเลยนะครับอ๋อสันติคีรีก็เป็นทางนี้นะครับ แต่เราไม่ขึ้นแล้วสันติคีรีเราไม่มีเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องคงต้องกลับแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เหมือนเมืองจีนเดะเลยนะฮะเหมือนมาประเทศจีนเลยนะครับ บรรยากาศหรือว่า อ่าบริเวณต่างๆ คล้ายกันมากเลย คล้ายกับประเทศจีน มีฝรั่งมาเที่ยวด้วยนะครับ
ฝรั่งมาเที่ยวเยอะนะฮะ เมื่อกี้ไปร้านสวีทแม่สลองก็เจอฝรั่งมาทานขนมนะฮะทานกาแฟ
ก็ฝรั่งมาทานกาแฟ สวีทแม่สลองนะครับ เป็นร้านกาแฟแสนสวยบนดอยแม่สลองนะครับ เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับนี่นะบรรยากาศในร้านก็เป็นสีน้ำตาลนะครับมีไม้ไผ่มีไม้ตรงนี้ แล้วก็นี่เจ้าของร้านนะครับคุณหมี
ดีครับ
นี่นะครับ ได้ใช้หนังสือของเรานะฮะ Break with Heart Sweet with Love หวานอร่อยนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับนะก็
แนะนำของดีในร้านหน่อยครับ
มีอะไรอร่อยบ้างครับ ขนม
ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าที่ขายดีก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ พวก midnight mousse cake raspberry bomb ข้างในจะเป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีราสเบอร์รี่
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ราสเบอร์รี่ bomb นะคะมีค่ะ
มีไหม เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้นะครับ
อ่าราสเบอร์รี่บอมนะครับ
สีสวยแล้วอันไหนสูตรที่มาจากหนังสือ ยังไม่ได้ทำอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะมากินขนมอร่อยที่นี่นะครับ
กาแฟมาแล้วนะครับ
กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อย อืมโอ้ต้องเติมน้ำตาลหน่อยนะรสเข้มข้น เดี๋ยวเราจะมาชมวิวทางนี้นะครับ
วิวด้านนอกสวยมากเลยนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ มองเห็นไร่ชาไร่ไร่อะไรก็ไม่รู้นะฮะมุมนี้ก็แบบหลับได้เลยนะครับ สามารถนอนได้อย่างสบายใจนะครับ สุดยอดนะครับ
วิวสวยมาก ๆ
สวยมากๆคงก็เป็นครั้งแรกครับหันมองออกไปกลายเป็นร้าน เหมือนหนังจีนเลยนะฮะเหมือนหนังประเทศจีน ก็เป็นบรรยากาศไทยจีนนะครับ แตกต่างจากดอยช้างนะครับ ดอยช้างก็อีกแบบหนึ่ง ดอยแม่สลองก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีที่พักนะฮะ Room for Rent รายวันเลยนะครับ
ลุงฟอเรนนะครับ
สวยดีนะครับ เป็นเขียวๆนะฮะ แล้วก็นี่ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นร้านขายชาหมดเลยนะครับในการตกแต่งร้าน
ล้อเฉินหงฟู
ของเขาก็ดู
อ๋อมีโดนัทด้วยนะครับ
เหมือนประเทศจีนอ่าโดนัท
ร้านร้านกาแฟอีกหนึ่งร้าน
เจเนซิสอ่า เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งมีคริสตจักรอยู่นู้น
คริสตจักรหน้า
นะมีแม่งเขนเห็นไหมฮะ
ครับครับ
นี่ก็มีร้านขายเสื้อนะครับ
ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเจริญ
วันนี้ค่อนข้างครึ้มนะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า เรามีเวลาอีกสามชั่วโมงนะฮะ ที่จะลงไปนัดทุ่มหนึ่ง แต่คิดว่าคงกลับที่พักก่อน เพื่อจะไปอาบน้ำอาบท่านะเปลี่ยนชุด แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าแบบเวลาไม่พอก็เข้าโบสถ์เลยไม่ต้องกลับแล้วนะฮะ ต้องมีอะไรไปเอาของอะไรไหมครับคุณครู
ไม่มีครับ
นะ พร้อมพร้อม
อยู่หลังรถหมดแล้วฮะของออกบูธ
ทุกอย่างอยู่หลังรถหมดนะฮะงั้นเราก็ลุยได้เต็มที่นะ ก็เที่ยวไปโอ้โหนี่นะครับ
ด้านบนจะเป็นไร่ชานะครับ
จะเห็น ไร่ชาเลยนะครับ เห็นเป็นชั้นๆเลยนะฮะ เด็กๆก็เดินผ่านทางที่เขากันไว้นะฮะ เป็นที่มีธนาคารหนึ่งแห่งที่ดอยแม่สลองธนาคาร
ทหารไทย
ทหารไทย TMB นะครับ ที่ผมเห็นนี่มีหนึ่งที่นะฮะ
เข้าถึงลูกค้าเหมือนกับเซเว่น
เซเว่นหนึ่งที่ธนาคารหนึ่งที่ ถือว่าเจริญนะ ดอยช้างยังไม่มีเลยนะธนาคาร ดอยช้างยังไม่มีเซเว่นหมู่บ้านคนจีนคล้าย ๆ กันนะฮะ อันนี้ถือว่าเจริญกว่า
เงินเยอะฮะ
อ่าใช่ธนาคารมาตามถึงที่เลย
ธนาคารเลยมาตามรองรับถึงที่
แต่ผมเชื่อว่าต่อไปดอยช้างก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ทหารไทยนะครับ
นี่เรามาถึงคุ้มนายพลรีสอร์ท
เมื่อกี้เราทานข้าวกันที่นี่นะครับร้านคุ้มนายพลนะฮะ
ที่นี่นะครับ คุ้มนายพลนะฮะ แต่ตอน
ขาหมูอร่อยมาก
ขาหมูอร่อยนายพลคุ้มเลยนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคุ้มนายพลนะครับ บนดอยแม่สลอง ตอนนี้เรากำลังกินชาอูหลง แล้วเดี๋ยวกำลังสั่งขาหมูมันโถมากิน
อืม
อือฮึ
ผมชาร้อนๆนะฮะ
อ่า
ตอนนี้ผมก็จะชิมชา
อ่า
อืม
รสชาติ
ชุ่มคอนะครับ
จานนี้เห็ดหอมอบซีอิ๊วนะครับ อันนี้หมั่นโถไม่มีไส้นะฮะขึ้นชื่อมาก
แล้วนี่อะไรครับ
แล้วก็นี้ขาหมูนะครับ
ไหนคุณคุงลองชิมดูหน่อยฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เนื้อเปื่อยยุ่ยนะครับ หนังนิ่มมาก
นี่เป็นรายการอาหารนะครับ เป็นไงครับ รสชาติ
อร่อยครับ นิ่ม
แล้วเราก็มาช้อปปิ้งบริเวณนี้ ตอนแรกว่าจะช้อปปิ้งไม่ทันแล้วครับ คุณคุงจะเอาอะไรไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาละนี่นี่อันใหญ่นะครับ หลักกิโล กิโลเมตรที่ศูนย์ห่างจากกรุงเทพ850 กิโล จากนี่ไปนะครับ
แล้วหนึ่งสองสามสี่คือหลักกิโลเหรอฮะ
หลักกิโล ถนนทางหลวง
อ๋อ ถนนหนึ่งสองสามสี่
อ่าหมายเลขหนึ่งสองสามสี่
นี่นะครับสองฝั่งจะมีชาวดอยเอาของมาขายกันนะครับ
นะฮะ.